ผลของการพิจารณาเห็นนิพพานโดยความเป็นสุข ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้พิจารณาเห็นนิพพานโดยความเป็นทุกข์ จักเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควร ข้อนั้น ย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เธอไม่ประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้ว จักก้าวลงสู่สมตนิยาม ข้อนั้น ย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อไม่ก้าวลงสู่สมตนิยามแล้ว จักกระทำให้แจ้ง ซึ่งโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหันต์ ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้พิจารณาเห็นนิพพานโดยความเป็นสุข จักเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควร ข้อนั้น ย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ เธอประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้ว จักก้าวลงสู่สมตนิยาม ข้อนั้น ย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อก้าวลงสู่สมตนิยามแล้ว จะกระทำให้แจ้ง ซึ่งโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหันต์ ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้